ค่ะ วันนี้มาพบกันใหม่เช่นเคยนะคะ วันนี้ใหม่ก็จะมารีวิวสไลม์สีมุก นั่นเองนะคะ สีมุกเนี่ยเป็นสีที่ไม้ชอบมากๆเลย สีสวยด้วยนะคะ โอเค อัดมุมสูงดีกว่าเนาะ อาจจะติดลิปสติกนะคะ ต้องขออภัย เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเนาะ แหกกล้องต่ำลงมาแล้วนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะที่ ย้ายกล้องบ่อย <laughs> เพราะไม่ค่อยมีที่ตั้งกล้องสำหรับโทรศัพท์เท่าไหร่นะคะ สีมุกนี้นะคะไม้ก็ มาเอ้ย ขาดเฮ้ย เป็นสีมุกที่ไม้ชอบนะ เนื้อมันแน่นมากๆ แต่มันก็ขาดง่ายเหมือนกันเนาะ เพราะมันเป็นกลีเซอรีนบอแรกนะคะ ส่วนมากถ้าจะทำสไลม์ด้วยพวกแป้งเป็นส่วนผสมหลักนะ เป็นพวกน้ำยาให้แป้งเป็นตัวน้ำยานะคะ ก็จะยืดได้ดีกว่า พวกที่เป็นกลีเซอรีนบอแรกนะคะ โอ้ยมันจิ้มหนึบหนับมาก และสีมันก็สวยมากๆเลยด้วยนะคะกลิ่นองุ่นด้วยเนี่ย ว้าว สุดยอดไปเลย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แม่เพิ่งทำเมื่อกี้ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยเนี่ย จิ้มฟินสุด สุด โหจิ้มฟินสุดๆเลยเนื้อเด้งดึง <laughs> สไลม์เนื้อเด้งทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันไม่ค่อยดีนะคะ เพราะมันยืดไม่ได้นั่นเอง ยืดเราก็ต้องใช้เวลาในการยืดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้มันก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาด้วยนะคะ และคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ มันต้องไปก่อนนะคะ หากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บายเอว